สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แม่นี่
ะ
ที่แรกว่าจะมาหมู่บ้านแม่บ่ว่างเนาะ
บ่ว่าง
ที่นัดกันตั้งแต่มื้อต่องวดเนาะเซียนซองเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยเป็นหวัดเด้นี่เสียงคือหมอลำนี่
<laughs>
มื้อนี้แหละเซียนซองกับเจโอสอเด้อเจ็บคอมาก
<laughs> สอบไปนำกันนี่ล่ะ <laughs>
ปูมาให้แล้วบ่แม่ตั้งแต่ต่องวดแม่นี้ให้วิ่ง2 กับ7 เนาะแม่นบ่จ้ามื้อนั้นเนาะ
นี่ตัวน้อย ตัวน้อย นี่นอนนี่
แม่น
ให้ตั้งแต่ต่องวดหลุดปากบ่แม่นว่าให้ดอกที่แรกว่าสิบ่ให้จ้ะ
รุดปาก ปู รู้สึกว่าออกมา2แล้วก็ 7เนาะเนี่ย
แม่น นั่นน่ะได้
ตั้งแต่ต่องวด
ต่องวดได้2กับ7ไป FC ได้ชื่นอกชื่นใจก่อนนะคะ
7 สวยเลยนะงวดนี้
เพิ่น สายวิ่ง
สายวิ่ง
สายวิ่งจ้ะ
ผู้ใดมักแล่นก็แล่น
แม่นจ้ะ
แต่ละงวดมันสิบ่ได้บ่คือกัน
อืม
ตัวแปลกที่งวดนี้เด็กวิ่งไม่นี่บ่มาทางน้ำหมูเนาะ
แม่นแม่นบ่ตรงเลขดังจ้ะ
แต่ แม่นบ่ตรงเลขดังเลย
เพราะว่า อั่น ห่าลางเที่ยเพิ่นบ่ให้ แต่ก่อนให้เป็นตัวเดียวแม่นบ่
จ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยากให้เป็นสอง
อืม
จักถูกบ่ถูกเราก็บ่รู้เนาะ
จ้ะจ้ะ
คันรู้ก็บ่บอก YouTube มาถ่ายแหล้ว
<laughs>
อันนี้ก็บ่ได้บอกเพิ่นมาถ่ายเอง
ซื้อเอาเองนะ
จ้า <chuckles>
ก็สิว่าแม่นีอยากออกคลิปมันบ่แม่น
โอ
ลูกหลานอยากมาขอถ่ายเอา
้
FC
FC เรียกร้องจ้า
เรียกร้องหลายแม่ไปตามแม่นี้ให้น้อยว่าซั่น
จ้า
ได้ตัวเดียวมากก็ยังคุ้มแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นแม่น
มื้อวานไปหาหมอยามมื้อแลงค่อยลงไป
จ้ะ
ไปแล้วมีผู้หนึ่งมาน่ะ เพิ่นมาบูชาเนาะ
จ้า
ยามมื้อแลงนั่นถามว่าอยู่เฝ้าไร่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ป๊าด
โอ้มาหาปู่เฮานี่น่ะบ่แม่
ปู่ให้มา
โอ
เลยไปพ้อ้แม่นี
จ้า
แม่นีก็ไปยามมื้อแลงบ่ มาแต่หาหมอแล้ว
จ้ะ
จ้า
มาเว้าแล้วว่ากราบแล้วก็สิเมีย จุดธูปแล้วออกรั้วพอดี นั่งลง มึงมาผู้เดียวมึงคือสิเมียแล้วว่าซั้น
หือ
ปู่ว่า อั่น ว่าน่ะ
จ้า
อืม
บัดนี้เห็นเลานั่งลงก็เลยฟ้าวไปหาเลา
จ้ะ
เอาน้ำเอาหยังไปให้เลากิน รู้ว่าปู่มาหาเลา
โอ้
มันคือสิเมียไวแท้ว่าซั้น
อ๋อ
ก็เลยว่าปู่ลูกหลานมาทางไกล อั่น ขี่
มอไซค์ติ
ล้อเหล็กมา อั่น สองล้อนี่มันไกลเดะปู่ให้เพิ่นเมียซะว่าซั้น
จ้า
เพิ่นอยู่ไกลอยู่เฝ้าไร่พู้นนะ
โอ้ไกลอยู่เดะคันขี่
โอ้ไกลอีหลี
ขี่
มอไซ
จ้าขี่
มอเตอร์ไซค์
ค์มาเนาะ
มอไซค์พร้อม
มาผัวกับเมีย
ค่ะ
อืม
ปู่ก็บ่อยากเมียบ่อยากหนีบัดนี้ เลาก็ว่า ปู่บอกว่าเลาน่ะมาหมดเดียวมันคือสิเมียแล้วว่าซั้น
อื
อืม
ก็เลยว่าให้ลูกให้หลานเมียซะปู่
ม
บ้านเพิ่นอยู่ไกล
จ้า
ค่าโชคหมานอิหยังเพิ่นก็สิมาหาอีกดอก เพิ่นว่า บัดนี้ อีกผู้หนึ่งเลยว่าบอกเลขแหน่ปู่ว่าซั้นโอ๊ยข้อยไปบ่ได้แล้วว่าซั้นมึงสิเมียไวแท้ว่าซั้น
จ้ะ
อืม
ปู่ว่า
อืม
อั่นก็เลยบอกรู้แล้วว่าปู่มาหาเลาก็เลยไปหาเลา
จ้ะ
จ้ะ
ก็บอกเลาตั้งโดนส่ำพวกโตมานี่เดะเลาค่อยออก
ค่ะ
อืม
บัดสิออกบอกว่าเก้าตัวเดียวว่าซั้น
อ้าว
เอา
คือมาหาปู่
บอกตัวเดียวเฮ็ดไดเนาะปู่
อีกผู้หนึ่งหมู่ไปนำกันเลยว่าปู่บอกเลขลูกหลานแหน่ข้อยสิบ่ได้ไปหาเงิน
จ้ะ
เก้า
เก้าติ
ว่าเท่านั้น
โอ้
ปู่เชิญอั่นออกซะลูกหลานบ้านอยู่ไกลขี่เกวียนเหล็กมาสองล้อน่ะ
จ้ะ
บ้านอยู่เฝ้าไร่ไกลเดะปู่ให้ลูกเมียซะมันค่ำแล้ว
จ้ะ
เพิ่นก็เลยออก
อ๋อ
บัดสิออกเลาบอกว่าอีกผู้หนึ่งว่าขอโชคลาภแหน่ปู่ว่าซั้นเลาเลยว่าเก้าตัวเดียวเลย
อืม
อืม
เว้าคำเดียว
แล้วก็ออกเลยแม่น
เก้าหยังน้อบาด
ออกเลย
บ่จ้ะแม่ โอ
ปู่น่ะ
้
เก้าว่าซั้นเว้า
คือบ่บอกอีกจักตัวแหน่น้อปู่ก็ได้
<laughs>
เลาบ่บอก
เก้าอยู่
หลายดอกคันบอกเป็นตัวน่ะมันคันมีสองตัวน่ะมันผิดศีลเพิ่นคันเพิ่นบอกตัวเดียวน่ะบอกได้
จ้ะ
เข้าเนาะ
อืม
สิแม่น50กว่าปีแล้วล่ะผู้นั้น
สิเอาไปใส่หยังบัด
มากับผัว แล้วแต่
ใช่กับ
FC สิใส่เอา
เก้าตัวเดียว
เลขธูปแม่นี่ก็ได้แม่ได้จุดบ่จ้าเลขธูปงวดนี้
ได้จุดอยู่
เลขธูปงวดหนึ่งก็เข้าเลขธูปเนาะเข้าเลขธูป 2-3งวดแล้วแม่นบ่แม่
แม่นแม่นจ้ะ
ข้อยสิว่าคือหลายตัวนี่คือว่าแล้วแต่เพิ่นสิให้จั่งใดเดะ
2-3งวดแล้วเดะ
แม่นจ้ะ
จ้ะจ้ะ
เราก็บ่รู้คือกัน
อันนี้คือเลขวิ่งอันนี้ปู่บอกเดะ
แม่น
ปู่บอ
เนาะเราต้อง
จ้ะ
กว่าเก้าตัวเดียว
แม่นค่ะ
ปู่ว่าน่ะ
เข้าเหลือเราก็รูด
เพราะ เลาไปไกลแล้วเลาคืนมาเลาจั่งใดจักมาของเก่า
ปู่นี่เฒ่าเป็น99หรือ90บ่คนนี้คิดเอาเอง
<laughs> ตีเอาเองติ
จ้ะ
แล้วแต่พี่น้อง FC สิตีเอาตั่ว
จ้ะ
เราก็เบิ่งเลขธูปแม่นี่นี่ล่ะเอ้า
เดี๋ยวขอเบิ่งเลขธูปแม่นีก่อนเอามาประกอบใส่กันเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะมันตรงเก้าตรงกันนั่นก็
โดดซักโลดบ่ใจบุญ <laughs>
ค่ะ อัดเลย
โอ้ก็ดังแรงแท้น้อเลขเก้านี่มันสิมาอีหลีบ่น้อ
แต่ว่าก็ตั้งแต่กระแส7มาก็มา
เออบ่รู้
จ้ะสี่ก็มาคือกัน
4ก็ยังมางวดนี้เก้าเดะ
โอ
จักสิ้เก้าหยังแหล้ว
แม่นค่ะ
เที่ยวก่อนปู่มาบอก94บ่ออกแต่มันออกเก้าหยังเกาะ
มันบางหนึ่งมัน
98 89จ้ะ
แม่นเนาะมันออก
89กับ 44
เลาบ่ออกบ้านเลขที่เลาแต่ว่าเลามาบอกเลขธูป
89กับ 44
ค่ะ
จ้ะ
ปู่น่ะ
คันบ่เข้าหนึ่งก็ต้องเข้าหนึ่งนำเนาะแม่เนาะ
แม่น
เนาะเบิ่งเลขธูปเบิ่ง
เบิ่งเลขปู่เลาหั้นเดี๋ยว
อืม
เลขธูปเลา
คือชัดแท้บัดนี้งวดนี้นะแม่
<laughs>
7 2 8 2 8 7
287 อืม
ไม่แน่นะคะ
เอา
สอง
เป็นหยังคือ
ทีละกล้องเอากล้
เดี๋ยวแม่ทาง
กันกับตัวนั้น
องใจบุญก่อนก็ได้จ้ะ
นี้ก่อนแม่ อันนี้เด้อค่ะ
แม่นบ่ เบิ่งอยู่กระดาษดู
แม่นอีหลีโอ
7 กับ 2
้ อย่าลืมนะเลขธูปนี่เข้ามาสองไอ้ตั้งแต่เรามาถ่ายเนาะ
เดี๋ยวได้แม่เดี๋ยว เห็นอยู่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนู
สามงวดติดเนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขธูปยังไม่หลุดนะคะ
ที่จริงมันเป็นงวดที่สี่แต่ว่าเราปีใหม่แล้วเราเริ่มใหม่เนาะ
จ้าจ้าเอานับใหม่เนาะแม่เนาะ
ถ้าผิดถูกเดี๋ยวก็ได้ว่ากันเพราะว่ามันเริ่มใหม่
ตรงนี้
ห่าลางเที่ยมันสิพลาดไปงวดหนึ่งแล้วก็
มันเป็นแสงเนาะมันเลยอยากอันนี้เดี๋ยวแคปหน้าจอไปแปลเอาเนาะ อ่ะ
อื
โอเค
ม
งามหลาย
งามหลาย
งามงามแม่งามเขียนไว้ก่อนเลขธูป
ถ้าอั่น
287นี่มันตรงกับเลขวิ่งแม่พอดี
ห่าลางคันเราเป็น มาคันมันเป็นเลขฝันน่ะเพิ่นสิให้ตีปัญหาให้น่ะเพิ่นสิให้สองตัว ถ้าเพิ่นมาให้เห็นเพิ่นสิให้เห็นตัวเดียวเดะ
อืม
เพิ่นสายวิ่งสายแล่นเพิ่นแล้วแต่เพิ่น
บัดนี้บ่ฝันบ่ค่ะงวดนี้
คันได้จั่งซี้คือเห็นแล้วคือบ่ฝันตั่ว
บ่ฝันแม่นบ่
บ่ จักจั่งใดงวดนี้แล้วแต่ลางเที่ยคันเพิ่นให้เบิ่งแล้ว
มื้อนี้บ่
คือบ่ฝันเลย
อืม
แล้วแต่อั่น
หลังวันพ่อ
งวด
มันคือบ่โฟกัส
วันพระก็บ่ฝันติแม่
แล้วแต่งวด คันเพิ่นมาให้เห็นจั่งซั้นแล้วคือ
คือบ่ฝัน
แม่น
อ๋อ
สิบ่ฝันเลย
วิ่งเก้าตัวเดียวก็จับใส่วิ่นไปวิ่นมาแล้วนี่มัน
แต่ก่อนก็บ่ได้อั่น อันนั้นเดะ เพิ่นสิเป็นเลข แล้วแต่อั่นเขาเจ้าสิตีเอาดอก
คันของปู่ตาเรานี่ถ้าเก้านี่สิกระดกได้บ่
เก้ากับหกน่ะบ่
แม่น
จ้า
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันแหล้ว
กระดกบ่
อืม
จ้า
96บ่
บ่รู้คือกันแล้วแต่เพิ่นสิตีเอา
แต่ก็งามเด้งวดนี้ 96
แต่ว่าเลขธูปนี่เนาะจากที่หนูสังเกตมาหลายๆงวดนี่
โอ้ โอ้ก็หนูมาถ่ายคลิป
มันสิเป็นเลขสองโตมากกว่าเนาะใจบุญเนาะมัน
แอดมินเอา
ค่ะแม่น
สิบ่เป็นเลขสามโต
เพิ่น
แม่นค่ะแม่น
แต่ก่อน
ให้วิ่นแค่นี้ล่ะ
มาได้ปีกว่าแล้ว
เนาะ
จ้า
คือให้สองตลอด
อ๋อ
สิจุดได้สามแต่ว่าก็ให้สองคือเก่า
จ้า
แต่ว่าให้ซื้อ
งวด 30ก็ให้30
อื
ค่ะ
ม
ให้บ่ให้บ่เคยให้สามตัวจักเที่ย
จ้า
มันผิดศีลเพิ่นแล้วแต่ผู้ใดสิได้ แต่ว่านั่นเพิ่นให้แค่สองเท่านั้น
ค่ะ
อืมนั่นล่ะหนูก็เลยว่าถ้าผู้ใดมักเลขธูปหั้นนะอย่าลืมตัดเลนนำแหน่ซั้นนี้จ้ะ
บ่เอา แม่น
เนาะ
เพราะว่าจากที่สังเกตมาน่ะสิเป็นเลขสองโตมากกว่าเลขสามโตจ้ะ
เพราะว่า
อืม
เว้าคำเดียวเก่าว่าซั้น
อื
เก้า
ม
โอ้เชิญออกซะลูกหลานบ้านอยู่ไกล
จ้ะ
อย่ามาอั่น อันนั้นกักเพิ่นไว้เถาะเพิ่นบ้านอยู่ไกลเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ
จ้ะจ้ะ
ผัวกับเมีย
ค่ะ
มาบอกปู่ผัวสิไปไต้หวัน
โอ้
ป๊าดมาจากไกลเพิ่น
อั่น เชิญปู่ออกซะเพราะว่าเดี๋ยวลูกหลานสิมาหาใหม่ดอก
จ้ะ
แม่นีว่าน่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยออก
อืม
อยู่ซื่อก็นั่งลงก็รู้แล้วเดะบัดนี้ ทางนี้ก็ยาวมาแล้วเดะ
อืม
เมื่อวานนี้ไปตอนค่ำค่ำ
จ้ะ
ไปบูชาเมื่อวานเพราะว่ายามเช้าบ่ได้ไปเดะ หมอนัด
อ๋อเมื่อวานเป็นวันพระ
จ้ะ แม่นวันพระใหญ่เลยจ้ะเมื่อวานนี้
หมอนัด คือจั่งเพิ่นมาบอกว่า อั่นมึงลงไปแหน่มีคนมาซั้น
อืม
โอ้ค่ะ
สิลงไปวันหนึ่งก็ผู้นั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย ไหว้แล้วจุดธูปป๊าป๊าแล้วก็ออกไปเลย
จ้ะ
ออกไปแล้วบ่อยู่ประตูพอดี ออกรั้วพอดี
นั่งลงเลยติแม่
นั่งลงเลย
โอ้ ปู่เข้าติ
ปู่มาซื้อเนาะ
เอ้อ อั่น พวกเราไปรู้เดะ
อืม
ก็เลยว่า โอ๊ย เอาน้ำไปให้เพิ่นกินก่อนซั้น อยู่ในหั้นมันมีอยู่สี่คน
ค่ะ
ให้ว่าไปบูชาพ้อกันบ่ได้นัดกันเดะ
อืม
ความรู้สึกว่ามีคนมาซั้นก็เลยลงไป ไปบูชาตอนแลง
ค่ะ อืมมีเจอจ้าบัดนี้เนาะ
จ้ะ
ก็สรุปว่า
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ แนวทางเนาะ
อันนี้ก็เลขธูปปู่เนาะ
ไป เลขธูปเนาะ
เลขธูป
แต่อย่าลืมเนาะแม่นี่ว่าไม่เคยมาสามตัว
จ้ะ
มีแต่มาสองตลอด
ค่ะ
ก็บ่แน่ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่เนาะตามว่านับงวดนี้งวดใหม่นะแม่เนาะงวดแรกเนาะ
แม่น
นับหนึ่งใหม่ <laughs>
ค่ะ โอ้ยโทษ
ที่เพิ่นเคย อั่น เบิ่งมาของแม่นีมันสิพลาดอยู่เที่ยละงวดเดียวเท่านั้น
จ้ะ
นอกนั้นก็ไปต่อ
อืม
แต่กี้เลยแต่ตัวเดียวน่ะสายวิ่ง
โอ้ย แลนอยู่หนทางกับเฮาเนาะแม่ โอ้ยเพิ่น
เพิ่นเห็นหมู่มาส่อง
เออหมู่เพิ่นอยู่ข้างนอก
จ้ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อเส้นซองสรุป
สรุปแนวทางของแม่นี่ที่มาตามในมื้อนี้เนาะก็ได้เลขธูปนะคะ แล้วก็มีเลขปู่บอกนะคะ ส่วน2กับ7นะคะแม่นี่ให้ตั้งแต่ต่องวดนะคะเพื่อ FC หลายท่านหลายคนบ่ได้เบิ่งคลิปต่องวดเนาะ แม่นี่หลุดปากบอกนะคะก็จังสิเป็น2อย่าลืม2กับ7ตัวเดียวกันเด้อว่าซั่นแม่นี่ว่านะคะ ใจบุญก็เลยเขียนไว้นะคะไผมักเมื่อยมักแลนวิ่ง2กับ7นะคะ ส่วนเลขเก้านี่มื้อวานสดๆร้อนๆเลยนะคะลูกหลานปู่เนาะเพิ่นมากราบนะคะ แล้วปู่เพิ่นก็มาซูนนะคะบอก ขอโชคขอลาภนำปู่นะคะก่อนปู่สิออกก่อนปู่สิไปนะคะ ปู่บอก9ว่าซั่น
เก้าตัวเดียว
แล้วก็ออกเลย <laughs> ได้9ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วนเลขธูปนี่แม่นี่จุดมื้อใดก็จ้ะ
มื้อวันโกน
อ๋อจุดวันโกนนะคะ
วันโกน
ชัดเจนเลยในงวดนี้นะคะบ่ต้องตีปริศนาเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขงามชัดเจนนะคะ
ค่ะ
287ค่ะ เอา ตามนี้เลยนะคะ คือเก่าเหมือนเดิมเป็นเพียงแนวทางเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะแม่นี่เอามาแบ่งปันซื่อๆนะคะ
ทุกคนก็มีสิทธิ์หลุดเนาะ
จ้าแม่นจ้าแม่
ค่ะแม่
แล้วสิถูกตลอดก็บ่แม่น
เก้าสิบ่ไปหาตัวทั้งเทิงพี่ติ
ก็ยังว่า
นั่นล่ะ
หนูก็ว่าคือกัน
แล้วแต่พี่น้อง FC เอา
หนูว่าอยู่
ตัวเดียวอยู่
ว่าเอา
ปู่ให้เก้าแล้ววันนี้ปู่ว่าให้
92หรือ 97 นั่นนี่
เออ
จับกับ2กับ7ที่ให้มาที่แรกบ่น้อว่าซั่นเด้หนูคิดในใจว่า
ก็แม่นแม่น นั่นก็ แต่ก็ยังมาตรงกับเลขธูปอีกเหมือนเดิมเนาะ
โอ้แม่นอีหลี
ค่ะ
อ่า
เอาบัดนี้
เอา
ชัดเจนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่งวันที่เท่าใด11เนาะ เดี๋ยวสิ
ใกล้แล้วดิ
ตามแม่นี่เรื่อยๆหาแม่นี่มีฝันโค้งสุดท้ายนะคะ
ได้ละ
ก็บอกปู่อยู่ว่าคันให้ลูกหลานแล้ว คันจุดธูปขึ้นนี่
อ่ะแม่เอาลงก็ได้
คันจุดธูปขึ้นนี่คันคือว่าให้ลูกแล้วคันจุดธูปออกมาก็ให้เป็นตัวคือลูกบอก
ปล่อยปล่อย
ปล่อยไปหั้นเดะ
จ้า
เนี่ย
มาตรงอีหลี
พอดีจุด เป็นตัวนี้เลย
อืมมี 2มี7พร้อมในเลขธูปเนาะแม่เนาะ
27
อืม คักขนาดงวดนี้
นี่ น่าจะ792ใช่บ่
นั่นละ
<laughs> อ๋อ
อันนี้ก็แอดมินตีเอง
ตีเอง
เก้ามาที่หลังเด้ก็สิเป็น 2 7 9
เนาะ ที่แรก ให้ 2แล้วก็ให้7แล้วเก้ามาทีหลังน่าจะ 297จังซี่เนาะ
จ้า ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
ต่างคนต่างตีได้เบิดทุกคนนั่นล่ะนะคะ
มักไผก็มักมันเนาะ
ค่ะ
โชคไผหมานมันนะคะ
ถ้าเห็น ตัวเดียวเพิ่นก็บ่ซื้อคันบ่มีโชคมีหมาน
จ้า ผู้ใดมีอันเขาเอิ้นหยังเกาะมีโชคตีจั่งใดก็ถูกโลด
ให้พี่น้อง FC มันหมานซุคนเด้อ
แม่นค่ะอีหลี ค่ะ
<laughs>
ให้มีโชคมีหมานปีใหม่แล้ว เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะแม่
อยากให้เพิ่นถูกอยู่ดอก แม่นบ่แม่นว่าบอกเล่นๆก็ อยากให้ถูกซุงวดล่ะยามบอกยามใดแล้วก็บ่ เราก็บ่ได้ไปตั๋วเพิ่นเนาะเราก็เว้าตามที่เราเห็น
แม่นจ้ะ
ค่ะแม่
แม่นจ้ะแม่
เห็นตามที่เว้า
ค่ะ โอเคเนาะ
ก็คือว่าบ่กล้า เห็นจั่งใดก็ว่าไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ
แม่นี่บ่ตั๋วหรือว่าเห็นจั่งใดก็สิบอกเพิ่นไปจั่งซั้น
จ้า
ได้ก็บอกว่าได้เนาะแม่เนาะ
สิตั๋วไปเฮ็ดหยังมันบ่แม่นเงินเราซื้อ
ค่ะ
เงินเพิ่น
เอาวันนี้เราก็รบกวนแม่นี่แค่นี้ตัวเนาะ
เอา จ้ามื้อนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะก็สิได้ให้แม่นีพักผ่อนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่นีที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ